เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆเหล่า Crasher ที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยครับ โดยในวันนี้เป็นคลิปของสูตรการตีบ้าน สิบห้า นะครับ เป็นสูตรสายอากาศครับ สูตรในวันนี้ก็คือสูตรมังกรไฟฟ้ากับน้ำยาแช่แข็งครับ ก็ทหารของเราเลยนะครับ ตัวหลักเลยก็คือมังกรไฟฟ้ากับบอลลูนครับ ต้องไปคู่กันครับ แล้วที่เหลือเป็นทหารคอยตัดทางครับ ก็เป็นมังกรน้อย ลูกกระจอกแล้วก็ธนูครับ น้ำยาใช้เป็นยาข้าง ยาแช่แล้วก็ยาพิษครับ ส่วนทหารแคนผมใช้เป็นบอลลูนล้วนเลยครับ น้ำยาแคนก็จะใช้เป็นยาข้างกับยาแช่ครับ คือจากการรบจะใช้เป็นเรือเหาะรบเป็นหลักซะมากกว่าครับ หรือบางกรณีตีบ้านแตกซะก่อนครับ ก็จะใช้ศิลาจอมถล่มแทนครับ ก็เป็นสูตรทหารสายอากาศครับ งั้นเราไปดูกันดีกว่าครับว่าสูตรทหารสายอากาศมังกรไฟฟ้านี้จะโหดกันสักแค่ไหน งั้นเราก็ไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับสำหรับบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้าน สิบห้า นะครับ บ้าน สิบห้า ที่เพิ่งจะขึ้นจากบ้าน สิบสี่ มาครับ แต่ป้อมค่อนข้างจะครบเลยครับ ทั้งเสามรณะแล้วก็หอคอยอาคมครับ ก็หัวนกอยู่ด้านล่างนี่ครับ แล้วก็บ้านอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเข้ากลางครับ มังกรน้อยตัดทางครับ ตรงนี้ก็คิงตัดทางควีนตัดทางครับ พอตัดทางเสร็จยัดมังกรไฟฟ้าเลยครับใส่อากาศไปมังกรไฟฟ้าบอลลูน แล้วก็วอร์เดนครับตามเลย อย่าข้างสองขวดครับเรือเหาะรบตาม เปิดอมตะให้เรือเหาะรบครับ ทหารเข้ามาแล้วครับ แช่ป้อมหมดโหดรัวๆครับ ในที่นี้คือเสามรณะครับ แช่รัวๆเลย อย่าข้างลงไปรอที่บ้าน อย่าแช่ครับ แช่ครับ สูตรนี้ต้องแช่รัวๆครับ ไม่งั้นทหารตายหมดครับ อย่าไปงกครับ แช่ป้อมที่มันโหดครับ บ้านแตกไปแล้วนะครับ เหลือแต่หัวนกนะครับ ควีนน่าจะซอกแซกไปไปถึงหัวนกได้ครับ แช่ไปครับ อะไรที่มันโหดๆแช่ไปครับ เหมือนยาแช่เราจะหมดแล้วครับ แล้วก็ตีมาได้ครึ่งบ้านนะครับ เนี่ย ด้านบนนี่เหมือนจะเกลี้ยงครับ เหลือแต่ส่วนนอกๆ ตรงนี้ควีนก็เลาะๆไปครับ มีควีนกับวอร์เดนช่วยกันครับ ด้านนอกมีรอยัลครับ พร้อมกับเอ้า เจ้าคิงตายแล้วครับ โอเคครับ มาดูควีนดีกว่าครับ ควีนเจอ โอ้โห เครื่องยิงหินครับ ใช้ skill หายตัวก่อนครับ มีควีนวอร์เดนรอยัลครับ ควีนน่าจะใกล้ตายนะครับ รอยัลเก็บป้อมเรียงตัวเลยครับ มาแล้วครับ รอยัลมาแล้วครับ เหลืออะไรครับเนี่ย ปืนโคก ปืนใหญ่ แล้วก็หอธนูครับ มีเทสซาหนึ่งอันครับ น่าจะเก็บไปได้เยอะครับ เหลือสามป้อมแล้วครับ โอ้โห เก็บป้อมธนูไม่ได้ครับ เดี๋ยวรอควีนดีกว่าครับ ควีนนี่ชาร์จเลือดไปด้วยครับ มียูนิคอร์นคอยฮิว เลือดค่อยๆค่อยๆเด้งไปครับ ทีละตึงหนึ่งครับ แต่กว่าจะไปถึงนี่เลือดน่าจะเขียวปีครับ จากเมื่อกี้เลือดแดงแป๊ดเลย ไล่เก็บไปเรื่อยๆครับ มีเจ้าจามารีเป็นแนวหน้าครับ ไล่ควินครับ ไล่เก็บไปเลยครับ เหลือควีนกับวอร์เดนแล้วครับ เจซ่า ต้นเดียวไม่น่าเป็นปัญหา นั่นแหละครับ เรียบร้อย ตานี้ตีง่ายๆครับ สำหรับสูตรมังกรไฟฟ้าก็ได้ไปสามดาวเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองตีบ้านแบบนี้ดูบ้างครับ ก็บ้านแบบนี้มันก็ตีค่อนข้างยากครับ เขาจะไว้แบบเยื้องกันเลยครับ บ้านกับหัวนกอยู่ด้านหนึ่ง แต่เหมือนเสามรณะมันจะอยู่กับบ้านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะตียังไงครับ บ้านนี้ยังเป็นบ้านสิบสี่ที่เพิ่งขึ้นบ้านสิบห้าอยู่เลยครับ แต่บ้านตัวบ้านนี่เขาตันเป็นเวลห้าแล้วครับ ผมก็จะใช้ควีนครับตัดทางพร้อมกับคิงครับตัดทางไป ตรงนี้ก็มังกรไฟฟ้าตัดทางครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าถ้าเราเข้าทางบ้านก่อนนี่มันจะไหวไหมครับ นี่ครับพอตัดทางเรียบร้อยครับ ยัดมังกรไฟฟ้ากับบอลลูนไปเลยครับ ยาข้างสองขวดครับตามเลย วอร์เดนตามครับทหารแคมาก็เปิดอมตะครับพร้อมกับลงยาพิษไป โอ้ใช่ครับต้องไปเปิดตอนบ้านระเบิดนะครับ นี่ครับบ้านระเบิดเปิดอมตะล่วงหน้าไปครับ ก็แช่ทหารแคนไปด้วย แล้วก็ลงยาพิษไปด้วยครับ แล้วก็ยาข้างตามหลังทหารเราครับ ตอนนี้ก็แช่ยาแช่รัวๆเลยครับ เนี่ยครับ สูตรนี้ใช้ยาแช่ค่อนข้างเยอะครับ แช่รัวๆเลย เหลือแต่หัวนกแล้วครับ เพราะว่าเสามรณะกับบ้านมันพังไปแล้วครับ ตอนนี้ควีนกำลังเข้ามาเก็บด้านในครับ โอเคครับ เหมือนกับ โอ้โห ทหารเราไปอยู่ด้านบนหมดเลยครับ ทั้งมังกรไฟฟ้าบอลลูนครับ แล้วก็มังกรน้อย แล้วก็ลูกกระจอกด้วยครับ ทหารมังกรไฟฟ้าเราอยู่ด้านบนหมดเลย ควีนผมตายครับ ตอนนี้ต้องหวังเพิ่มมังกรไฟฟ้าแล้วครับ โอ้ ยังเหลือรอยัลครับปะทะกับคิง ก็คงสู้ไม่ได้ครับ คิงมันโหดกว่าครับ นี่ครับ ธนูช่วยตัดทางครับ เราใช้ทหารตัวเล็กตัวน้อยครับ ช่วยตัดทางครับ ให้ทหารใหญ่มันเข้าไปข้างในครับ ประโยชน์มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ตอนนี้เหมือนมังกรไฟฟ้าจะเป็นลุมคิงนะครับ มังกรไฟฟ้าผมเหลือสี่ตัวครับ ป้อมที่โหดสุดก็คือหัวนกครับ น่าจะเก็บไม่ยากครับ พังไปครับหัวนก ทีนี้ก็ไม่มีป้อมโหดแล้วครับ แต่มังกรไฟฟ้าผมก็จะตายเอาครับ โอ้โห เก็บเรียบครับ ป้อมหายเกลี้ยงเลย โหดจริงๆครับ ให้เวลากับมันหน่อย มังกรไฟฟ้านี่มันโหดเลยครับ ค่อนข้างจะชาร์จนาน เรียบร้อยครับ นึกว่าจะตียากซะแล้วครับ ตานี้ก็เจอบ้านแบบนี้ตีไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามดาวเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาตีวอลดูบ้างครับ ก็ใช้มังกรน้อยตัดทางครับ แล้วก็ควีนก็ช่วยตัดทางครับ คิงก็ตัดทางอีกด้านหนึ่งครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะส่งมังกรไฟฟ้าครับ ก็ส่งไปเลย ตัดทางอีกด้านหนึ่งเพื่อความชัวร์ครับ เราจะเข้าบ้านกัน โอ้มีลูกโป่งดำมาครับเมื่อกี้ครับ ไม่เป็นไรครับไอตัวนี้มันตัวตัดทางครับนี่ตัวดักคืออันนี้ครับปล่อยลงไปเลยมังกรไฟฟ้ากับบอลลูนครับวอร์เดนตาม อย่าข้างสองขวดไป ตามด้วยเรือหอรบครับ สูตรเดิมครับเข้ามาแล้วก็อมตะไปเลย นั่นไงทหารแคนออกมาครับยาพิษไปครับยาข้างต่ออีก ตรงนี้มีเครื่องเป่าลมครับโยงยายาข้างที่บ้านพร้อมกับยาแช่แข็งที่เครื่องเป่าลม ทหารถึงบ้านแล้วครับตู้มแตกครับ โอ้เราก็เก็บได้เรียบร้อยครับ บ้านวอนี้ตีไม่ยากครับ ค่อยๆเก็บไปครับ เหมือนป้อมจะไม่ค่อยโหดครับเราเก็บง่าย ตรงนี้ถ้าจะแย่ครับ เจอบ้านที่ระเบิดไปเมื่อกี้ครับ โรโยเก็บซ้ำครับ ส่วนใหญ่โรโยผมจะมาเก็บป้อมที่มันอยู่ด้านนอกครับทหารมันไม่ได้เข้าไปครับเพราะว่าทหารส่วนใหญ่มันจะเข้าข้างในครับแต่ด้านนอกทหารมันไม่ ไม่ออกมาจัดการครับก็ใช้โรโยเก็บด้านนอกไปครับ เหมือนป้อมจะหมดแล้วนะครับ เก็บไม่ยากครับตีแป๊บเดียวก็สามดาวแล้วครับสำหรับตานี้ง่ายๆครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสูตรมังกรไฟฟ้าและน้ำยาแช่แข็งที่นำมาได้รับชมกันสำหรับสูตรนี้ครับ ก็เป็นสูตรที่เล่นค่อนข้างยากหน่อยครับสำหรับบ้านสิบห้าเพราะว่าทหารเรามันยังเวลน้อยอยู่ครับ ถ้าเกิดว่าเวลมันไม่สูงหรือว่าฮีโร่ไม่สูงเนี่ยยากมากเลยครับแนะนำว่าก่อนเพื่อนๆจะใช้สูตรนี้ครับไป ปั๊มเลเวลมาให้เต็มก่อนครับทั้งทหารแล้วก็พวกฮีโร่ครับมันจะทำให้เล่นง่ายขึ้นครับถ้าเราใช้ของบ้านสิบสี่เล่นเนี่ยเล่นยากมากเลยครับ ก็เริ่มแรกมาครับส่วนใหญ่ผมจะเข้าทางที่เป็นเสามรณะนะครับเพราะว่าเสามรณะมันโหดกว่าหัวนกอีกครับ มันยิงค่อนข้างโหดครับ แต่ถ้าเสามรณะมันอยู่คู่กับบ้านก็ไปตีหัวนกก็ได้ครับ ส่วนใหญ่ถ้า มันเป็นเสามรณะแยกออกมาเดี่ยวๆเนี่ยผมจะไปเข้าทางเสามรณะก่อนครับก็ใช้ ควีนครับตัดทางครับด้านหน้าครับส่วนคิงก็ตัดทางด้านข้างครับ มังกรไฟฟ้าหรือว่ามังกรน้อยหนึ่งตัวครับในการตัดทางด้านข้างอีกด้านหนึ่งครับตัดทางไปครับพอตัดทางเรียบร้อยแล้วครับควีนช่วยตัดทางมังกรน้อยช่วยตัดทางก็ส่งมังกรไฟฟ้าไปเลยครับทั้งฝูงเลยครับและตามด้วยบอลลูนและบอลเดนครับ จากนั้นยาข้างลงไปสองขวดครับ รีบเข้าไปให้ไวที่สุดครับเพราะว่ามันมีพวกป้อมโหดครับแล้วก็ ป้อมอาคมอีกครับ ต้องรีบเก็บให้ไวครับยาข้างสองขวดครับแล้วก็ตามด้วยเรือหอรบครับ พอเรือหอรบเข้ามาสักหน่อยหนึ่งก็เปิดคัมภีร์มาตาครับ ระหว่างนี้ก็ใช้ยาแช่ครับในการแช่ป้อมต่างๆครับไอ้พวกป้อมโหดๆต้องรีบแช่ให้ไวครับป้อมโหดนี่ผมหมายถึงพวกเครื่องยิงหินเสามรณะแล้วก็เสาระวาหลายเส้นครับมันค่อนข้างโหดครับ ก็แช่ไปครับพอทหาร มังกรไฟฟ้าเข้ามาได้หน่อยหนึ่งก็แถมยาข้างไปสักขวดหนึ่งครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเจอทหารแคนก็เราก็มียาพิษครับ ก็ลงยาพิษไปที่ทหารแคน โอเคครับ พอเรือหอรบมาถึงบ้านแล้วครับ ก็ลงยาคลั่ง หรือว่าถ้าแถวนั้นป้อมมันเยอะป้อมมันโหดก็ยาแช่ช่วยครับ แนะนำว่าให้ใช้ยาแช่รัวๆครับ อย่าไปงกครับ แช่ป้อมที่มันโหดๆครับ แช่ไปเลยครับ ยาแช่ ทีนี้พอบ้านแตกหรือว่าเราตีไปได้ครึ่งบ้านนะครับ ก็ใช้โรโยครับในการเก็บกวาดป้อมด้านนอกครับ ที่ทหารมันไม่ได้ไปโจมตีครับ เก็บกวาดป้อมด้านนอกไปครับ โรโยเก็บกวาดป้อมด้านนอก แต่ว่าอย่าส่งเดี่ยวๆนะครับ แนะนำให้ส่งผสมโลไปใกล้ๆกับทหารเราครับ ถ้าส่งไปตีป้อมเดี่ยวๆเนี่ย ตายง่ายครับ ส่งไปคู่กับทหารเรานั่นแหละครับ ทหารเรามันจะเข้าในใช่ไหมครับ โรโยเก็บด้านนอกไป ก็ตีไปเรื่อยๆครับ ระหว่างนี้ถ้าจะแช่เหลือก็แช่รัวๆเลยครับ พวกป้อมต่างๆครับ เล่นค่อนข้างยากครับ ถ้าทหารไม่สูง สูตรนี้เล่นยากจริงครับ แต่ถ้าทหารสูงน่าจะเล่นง่ายครับ ตอนที่ผมใช้ตอนที่ยังไม่ได้อัพมังกรไฟฟ้าเล่นยากมากเลยครับ ต้องไปอัพมังกรไฟฟ้า แล้วก็พวกฮีโร่ก็ ก็ต้องไปอัพอีกครับ โอ้โห ผมนี่หมดพวกน้ำยาแล้วก็ตำราไปเยอะเลยครับ เพื่อที่จะมาตีให้ได้สามดาวครับ บอกเลยว่าถ้าทหารเวลไม่สูงหรือว่าฮีโร่เวลไม่สูงเล่นยากมากจริงครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปฝึกเล่นกันดูนะครับ ผมว่าสูตรนี้มันโหดครับ แต่ว่าต้องต้องอัพเลเวลให้สูงหน่อยครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสูตรการตีบ้านสิบห้าแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะฝากความเห็นอะไรให้ปรับปรุงตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ